House View ประจำวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า ข้อมูลเศรษฐกิจจีนล่าสุดยังสะท้อนภาพการฟื้นตัวที่เปราะบาง ทั้งตัวเลขส่งออกเดือนตุลาคมที่ลบ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และ ซี พี ไอ ที่เพิ่ม ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ โดยได้แรงหนุนชั่วคราวจากเทศกาล Golden Week ขณะเดียวกัน พี พี ไอ ยังติดลบต่อเนื่องเป็นเดือนที่ สามสิบเจ็ด แต่เรามองว่าปัจจัยเหล่านี้ไม่สามารถหยุดยั้งแรงฟื้นตัวของตลาดจีนได้ โดยเฉพาะธีม Self-Sufficiency Economy ที่หนุนให้ดัชนีฮั่งเส็งปรับขึ้นกว่า สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ Year to date ขณะที่หุ้นกลุ่มเทคจีนซึ่งพักฐาน ลบ สิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากจุดสูงสุดเดือนตุลาคมก็กลับมาน่าสนใจมากขึ้น จากแผนพัฒนาเศรษฐกิจ ห้า ปีฉบับใหม่ที่เน้นเทคโนโลยี ความก้าวหน้าด้าน เอ ไอ ที่ทำให้ช่องว่างประสิทธิภาพระหว่างจีนและสหรัฐแคบลง และ Valuation Forward พี อี ที่อยู่เพียงลบ ศูนย์จุดห้า เอส ดี เท่านั้น สะท้อนถึง Upside ที่ยังเปิดกว้าง ทางด้านตลาด เมื่อวันศุกร์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย บวก ศูนย์จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ หลังความคืบหน้าเชิงบวกของ Government Shutdown Deal ขณะที่เทคลบ ศูนย์จุดสามสามเปอร์เซ็นต์ อ่อนตัวลงเล็กน้อย ten year Treasury Yield ทรงตัวใกล้ สี่จุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ มากันที่ประเด็นข่าวแรก นายจอห์น ตูน ผู้นำเสียงข้างมากวุฒิสภารีพับลิกัน เตรียมจัดโหวตทดสอบร่างงบประมาณชั่วคราว ซึ่งคาดว่าจะได้เสียงสนับสนุนมากกว่า หกสิบ เสียง ทำให้รัฐบาลมีโอกาสกลับมาเปิดทำการภายในสิ้นสัปดาห์นี้ และขยายงบชั่วคราวถึง สามสิบ มกราคม สองหก ถึงแม้ว่าจะช่วยคลายแรงกดดันกังวลตลาด แต่ประเด็นขัดแย้งเรื่องโอบามาแคร์ยังอาจยืดเยื้อต่อ ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคเดือนพฤศจิกายน ลดลงสู่ระดับ ห้าสิบจุดสาม จาก ห้าสิบสามจุดหก เมื่อเดือนก่อน ต่ำสุดตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง สะท้อนความกังวลต่อเศรษฐกิจและตลาดแรงงาน โดย หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของครัวเรือนคาดว่าอัตราว่างงานจะเพิ่มขึ้นในปีหน้า ขณะที่ One Year Inflation Expectation ปรับขึ้นสู่ สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สะท้อนความเปราะบางของกำลังซื้อโดยเฉพาะในกลุ่มรายได้ต่ำนายฟิลิป เจฟเฟอร์สัน ระบุว่าแม้สนับสนุนการลดดอกเบี้ยที่ผ่านมา แต่เชื่อว่าเฟดควรลดอย่างค่อยเป็นค่อยไป หลังอัตราดอกเบี้ยเข้าใกล้ Neutral Rate แล้ว พร้อมใช้แนวทาง Meeting by Meeting เนื่องจากขาดข้อมูลเศรษฐกิจจาก Government Shutdown โดยมุมมองของรองประธานเฟดดังกล่าวสะท้อนโทนที่ cautious มากขึ้น และลดความเป็นไปได้ที่เฟดจะปรับลดดอกเบี้ยอีก ยี่สิบห้า บิปในเดือนธันวาคม